ครับสวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนัญชัย อัศดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งประจำโรงพยาบาล Bangmod นะครับ ก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่เราจะมาตอบคำถามกันนะครับ ซึ่งคำถามต่างๆเนี่ยจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำศัลยกรรมความงามโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยที่ทีมงานของโรงพยาบาล Bangmod นะครับจะรวบรวมคำถามที่มีคนถามมาทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Facebook จาก ไลน์ นะฮะ Instagram หรือว่าทาง Messenger ต่างๆนะครับ เราก็จะรวบรวมแล้วก็คัด คำถามที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ แล้วก็รวบรวมมาแล้วหมอก็จะพยายามให้คำตอบในทุกๆอันนะครับ ซึ่งเราจะเน้นว่าการถามตอบในในการครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหลักการแพทย์นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับคนไข้ที่ถามมาเนี่ยหมอจะพยายามไม่ได้บอกชื่อว่าใครเป็นคนถามนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลส่วนตัวของคนไข้นะครับ แล้วก็อยากจะเน้นว่าถ้าอยากจะถามมานะให้ให้แฮชแท็กว่าถามหมอนะครับ ซึ่งจะได้รวบรวมได้ง่ายว่าเป็นคำถามที่อยากจะมาให้หมอตอบใน การไลฟ์แต่ละครั้งนะครับก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องการเสริมก้นเสริมสะโพกนะครับ ซึ่งเป็นการทำศัลยกรรมที่มีคนนิยมกันสูงมากในปัจจุบันนะครับ แล้วก็เรทของการมาทำศัลยกรรมการเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยมีมากเลยนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะคิดว่าการเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยทำแล้วมีปัญหาเยอะนะครับ บางคนทำแล้วก็ติดเชื้อเป็นก้อนแข็งรูปทรงไม่ดีนะฮะแล้วก็มี เขาเรียกว่าเป็นหมอกระเป๋าหรือว่าแพทย์ที่ไม่ได้จบนะครับก็จะมีการมาฉีด บางคนก็ฉีดซิลิโคนเหลวเข้าไปที่ก้นที่สะโพกทำให้เกิดปัญหามากเลยนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับทางการแพทย์พัฒนาขึ้นนะครับ เรามีวิธีการเสริมก้นแล้วก็เสริมสะโพก ซึ่งได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สำคัญคือมันปลอดภัยนะครับ มันถูกต้องตามหลักการแพทย์และปลอดภัยในระยะยาว ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าเราต้องการทำศัลยกรรมเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยมีคำถามอะไรบ้างที่คนทั่วไปหรือว่าคนไข้ที่สนใจอยากรู้นะครับ เดี๋ยวหมอก็จะค่อยๆตอบไปทีละคำถามนะครับ เอามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคำถามแรกนะครับ ถามมาว่าการเสริมสะโพกหรือเสริมก้นนะครับ ปัจจุบันสามารถทำได้กี่วิธีและวิธีไหนที่ปลอดภัย ครับว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ในปัจจุบันนะครับ วิธีที่ปลอดภัยจะมีอยู่ สอง วิธีนะครับ ถ้าเราต้องการเสริมก้นเสริมสะโพกนะครับ นั่นคือการฉีดไขมันตัวเองกับการเสริมด้วยถุงซิลิโคนนะครับ มีอยู่ สอง วิธีเองนะครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียของ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการฉีดไขมันนะครับ นั่นก็คือว่าเราจะต้องดูดไขมันของตัวเองเท่านั้นนะครับ ใช้ไขมันของคนอื่นไม่ได้นะครับ ก็จะดูดไขมันตัวเอง โดยมากก็จะดูดที่บริเวณหน้าท้อง หรือว่าดูดบริเวณเอวนะครับ แล้วก็เอาไขมันที่ดูดเนี่ยมาผ่าน processing นะครับ มาผ่านวิธีการนะฮะทำให้เอาเลือดออกนะครับ เอาน้ำเหลืองออกให้เหลือตัวตัวที่เป็นไขมันที่จะสามารถฉีดได้โดยตรงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไขมันเนี่ยมาฉีดเข้าที่บริเวณก้นกับสะโพกนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ข้อดีของการฉีดไขมันเนี่ยก็คือว่าอย่างแรกคือมันปลอดภัยว่าเป็นไขมันตัวเองนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าเราสามารถลดสัดส่วนบางส่วนได้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่มีก้นกับสะโพกที่สวยเนี่ยคือความสวยไม่ใช่ความใหญ่นะครับ บางคนคิดว่าอยากยิ่งใหญ่มากยิ่งสวยจริงๆไม่ใช่นะครับ ความสวยมันอยู่ที่สัดส่วนที่พอดีนะครับ ดังนั้นสัดส่วนที่พอดีก็คือโดยมากก็คือจะต้องมีเอวที่คอด แล้วก็มีสะโพกที่ผายนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อดีของการฉีดไขมันก็คือเราสามารถดูดไขมันบริเวณ เอวได้นะครับดังนั้นเราก็ดูดไขมันเอวแล้วมาฉีดที่สะโพกหรือก้นมันก็จะทำให้สัดส่วนได้ดีขึ้นนั่นคือเอวจะคอดลงแล้วก็สะโพกผายขึ้นได้จริงๆแล้วสมัยก่อนหรือว่าก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยมีคนฉีดไขมันที่บริเวณก้นกับสะโพกเพราะว่าข้อเสียมีจำนวนมากเหมือนกันนะครับอันแรกก็คือว่าไขมันที่ใช้มันต้องใช้ปริมาณมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราฉีดที่ก้นกับสะโพกโดยมากต้องเสริมมากกว่าหน้าอกอีกนะครับโดยมากต้อง สี่ร้อย ห้าร้อย ซีซีต่อข้างนะครับดังนั้นเนี่ยบางคนผอมฮะบางคนผอมบางคนมีไขมันไม่พอก็ไม่สามารถจะฉีดไม่สามารถจะดูดมาฉีดได้พอนะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่มี บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบเก้า นะฮะนั่นคือผอมมากนะครับพวกนางแบบนักแสดงที่รูปร่างผอมเนี่ยพวกนี้จะใช้ไขมันมาฉีดก้นสะโพกไม่ได้เพราะไม่เพียงพอนะครับอันที่สองก็คือการฉีดไขมันนะครับมันมีโอกาสสลายได้นะครับโดยเฉพาะที่ก้นที่สะโพกเนี่ยเราต้องนั่งทับบ่อยๆนะดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสสลายเยอะเลยนะครับบางทีปีนึงสลายไปเกินครึ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นวิธีที่มันไม่ค่อยจะถาวรนะครับไม่ได้อยู่ถาวรมากนะมีการสลายแล้วก็รูปทรงจะจัดได้ยากนะฮะมันมีการไหลได้เพราะสเปซมันเยอะอันนี้ข้อเสียของการฉีดไขมันดังนั้นเนี่ยในสมัยก่อนนะฮะจึงไม่ใช่วิธีหลักของการเสริมก้นเสริมสะโพกนะฮะวิธีหลักจะเป็นอีกวิธีหนึ่งครับคือวิธีที่สองนะครับซึ่งปลอดภัยเหมือนกันนั่นคือการเสริมด้วยถุงซิลิโคนนะฮะซึ่งถุงซิลิโคนเนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นซิลิโคนสำหรับเสริมก้นเสริมสะโพกโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำมาสำหรับการรองรับน้ำหนักที่เยอะได้นะครับข้อดีของการเสริมถุงซิลิโคนนะคล้ายๆการเสริมหน้าอกเนี่ยการเสริมด้วยถุงซิลิโคนข้อดีก็คือเราเลือกรูปทรงได้นะครับเลือกขนาดเลือกรูปทรงได้ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงที่ถาวรแล้วก็ ไม่คล้อยมากนะเขาเรียกว่าไม่เคลื่อนที่นะฮะเราใส่เท่าไหร่มันก็เป็นเท่านั้นนะข้อดีอันนึงคือสามารถผ่าตัดแก้ไขได้เช่นอนาคตเราอยากจะเปลี่ยนถุงซิลิโคนนะฮะให้ใหญ่ขึ้นเล็กลงก็สามารถทำได้แก้ไขได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีถ้าคนต้องการเสริมก้นเสริมสะโพกโดยที่ถูกหลักการแพทย์นะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแพทย์ก็จะแนะนำว่าให้เสริมก้นด้วยถุงซิลิโคนเฉพาะนะฮะคล้ายๆการเสริมหน้าอกอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดคนเคยเสริมหน้าอกด้วยถุงซิลิโคนจะเข้าใจนะฮะจะคล้ายๆกันแต่เป็นถุงซิลิโคนสำหรับเสริมก้นเสริมสะโพกโดยเฉพาะนะฮะอันนี้คือข้อดีของการเสริมด้วยถุงซิลิโคนนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับถุงซิลิโคนก็มีข้อเสียเหมือนกันครับเพราะว่า ข้อเสียของมันคือมันไม่สามารถจะเสริมออกข้างได้เยอะนะฮะโดยเฉพาะคนที่ต้องการสะโพกที่ผายคือเสริมออกด้านข้างเยอะหรือว่าตรงบริเวณต้นขาด้านนอกที่เยอะเนี่ยอันนั้นตาม anatomy หรือตามโครงสร้างร่างกายเราไม่สามารถจะเสริมถุงซิลิโคนไปถึงได้นะดังนั้นนี่คือ limitation ของมันคือมันจะเน้นว่าเสริมก้นเนี่ยดีนะถ้าเกิดถุงซิลิโคนแต่ต้องการสะโพกผายมากๆเนี่ยมักจะไปไม่ถึงตรงนั้นมักจะไม่ได้อย่างนั้น ดังนั้นนะครับในปัจจุบันก็เลยยังมีอีกวิธีหนึ่งเลยเป็นวิธีผสมผสานคือจริงๆมันมีสองวิธีหลักนะครับคือฉีดไขมันกับคือการเสริมด้วยถุงซิลิโคนแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้ผสมผสานกันเขาเรียกว่าการทำแบบไฮบริดนะฮะเรียกว่า Hybrid Gluteal Augmentation นะฮะหรือ เอช จี เอ อันนี้เป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งทำมากันมาไม่กี่ปีนะครับแล้วก็โดยมากทำกันที่ทางอเมริกาใต้ทางบราซิลนะครับซึ่งเขาทำแล้วได้ผลดีมากๆเลยนะครับนั่นคือการผสมผสานสองวิธี วิธีหลักก็คือเราเสริมด้วยถุงซิลิโคนไปก่อนนะครับให้มันเพิ่มบริเวณก้นนะฮะแล้วก็วิธีที่สองก็คือเราดูดไขมันบริเวณเอวนะฮะแล้วมาฉีดเสริมทางด้านข้างคือทางสะโพกกับทางต้นขาด้านข้างดังนั้นเนี่ยมันจะได้สัดส่วนที่ดีด้วยก็คือเอวข้อสะโพกผายแล้วก็ตรงตัวก้นเนี่ยก็มีซิลิโคนซึ่งเป็นเป็น main หลักนะฮะทำให้ได้รูปทรงที่เหมาะสมแล้วก็เสริมด้านข้างเล็กน้อยด้วยการฉีดไขมันอันนี้จึงเป็นวิธีที่นิยมที่สุดแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่สุดในปัจจุบันนะครับ ก็หมอตอบไปยาวเลยนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับ คำถามนี้ก็คือว่าถ้าเสริมปัจจุบันทำได้กี่วิธีก็คือมีสองวิธีหลักคือฉีดไขมันกับกับเสริมด้วยถุงซิลิโคนแต่ว่าปัจจุบันเขามีวิธีผสมผสานอย่างที่หมอบอกเรียกว่า เอช จี เอ หรือ Hybrid ฮะ Gluteal Augmentation ซึ่งเขาเคลมว่าณปัจจุบันนะครับได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพราะมันผสมผสานระหว่างถุงซิลิโคนด้วยแล้วก็ไขมันด้วยที่สำคัญทั้งสองวิธีนี้มันปลอดภัยทั้งคู่เมื่อเอามาผสมผสานกันมันก็ปลอดภัยเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ควรจะทำด้วยแพทย์เฉพาะทางนะครับ คำถามต่อมานะครับ คำถามที่สองนะครับถามว่าซิลิโคนสำหรับเสริมสะโพกเสริมก้นเนี่ยมีให้เลือกกี่แบบนะครับเหมือนซิลิโคนเสริมหน้าอกหรือไม่นะครับครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่เรารู้แล้วว่ามีสองวิธีหลักๆนะครับยังไงเราก็ต้องควรจะเสริมด้วยถุงซิลิโคนเป็นหลักนะฮะตัวเราจะเอาไขมันมาฉีดเพิ่มหรือไม่ก็แล้วแต่ความชอบว่าต้องการสะโพกผายมากหรือน้อยใช่ไหมฮะคราวนี้ถุงซิลิโคนสำหรับเสริมสะโพกเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีให้เลือกเยอะเหมือนถุงซิลิโคนเสริมหน้าอกนะฮะถ้าถุงซิลิโคนเสริมหน้าอกถ้าใครเคยเสริมหน้าอกจะรู้ว่าเราต้องเลือกหลายอย่างเลยอย่างแรกเราต้องเลือกว่าเป็นผิวเรียบผิวทรายต้องเลือกว่าจะเอาทรงกลมทรงหยดน้ำนะฮะต้องเลือกว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่อันนี้คือของซิลิโคนเสริมหน้าอกนะครับแต่สำหรับซิลิโคนเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ย ตามหลักการแพทย์มันไม่ได้มีให้เลือกเยอะอย่างนั้นนะครับมันจะมีแค่เลือกว่าจะเป็นทรงกลมหรือว่าทรงรีนะครับคือภาษาของเสริมก้นเสริมสะโพกซิลิโคนเขาเรียกเป็นทรงรีเขาจะไม่เรียกเป็นทรงหยดน้ำนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครอยากให้ก้นคล้อยนะฮะถ้าเป็นหน้าอกเนี่ยเขาอยากให้มีความคล้อยเล็กน้อยมันจะเหมือนหยดน้ำนะแต่ว่าตัวก้นเนี่ยถ้าก้นคล้อยเนี่ยยังไงก็ไม่สวยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าเป็นทรงกลมนะเขาจะเรียกเป็นทรงรีนั่นคือว่าอยู่ที่โครงสร้างของของตัวก้นกับสะโพกเรานะฮะถ้าเราเป็นคนตัวเล็กนะฮะโครงสร้างออกกว้างนะฮะอันนี้ก็เหมาะสำหรับทรงกลมแต่ถ้าเราเป็นคนสูงนะฮะหรือว่าตัวก้นเนี่ยโครงสร้างออกทางแนวตั้งมากกว่าแนวนอนอันนี้ก็เหมาะสำหรับทรงรีเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเราเลือกทรงแค่ว่าทรงกลมหรือทรงรีนะฮะส่วนผิวนะพื้นผิวไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะส่วนมากเขาจะทำเป็นผิวเรียบหมดนะครับเนื่องจากว่าตรงบริเวณก้นกับสะโพกเนี่ยมันมีเนื้อเยอะนะฮะมีเนื้อที่ค่อนข้างหนาดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิด capsular contracture หรือโอกาสที่จะแข็งในอนาคตเนี่ยมันน้อยมากดังนั้นเขาจึงไม่ทำผิวทรายมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกแค่ทรงอย่างเดียวผิวเนี่ยเขาจะเป็นผิวเรียบอยู่แล้วนะครับส่วนขนาดก็ต้องให้แพทย์ช่วยประเมินแล้วก็เลือกตามความเหมาะสมนะฮะแต่ว่าโดยทั่วไปนะครับถ้าคนที่เคยเสริมหน้าอกมาเนี่ยถ้าเราจะมาเสริมก้นเสริมสะโพกให้มันรับกันนะโดยมากที่ก้นกับสะโพกนะจะเสริมได้ใหญ่กว่าที่หน้าอกประมาณหนึ่งร้อยซีซีนะฮะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเสริม หน้าอก สามร้อยซีซีนะโดยมากที่ก้นที่สะโพกก็เสริมได้ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบซีซีนะฮะอันนี้เป็นการประมาณ แต่ก็จะบอกให้ทราบว่าจริงๆเนื้อที่ของก้นกับสะโพกเนี่ยมันเสริมได้ใหญ่กว่าตัวหน้าอกประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะฮะเป็นมาตรฐานของคนไทยนะฮะแต่ถ้าคนตะวันตกหรือคนที่ชอบใหญ่มากๆอันนี้เขาจะเสริมใหญ่ไปเลย แต่ว่าจากประสบการณ์หมอเนี่ยคนไทยหรือคนเอเชียเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะเสริมให้ก้นหรือสะโพกใหญ่มากๆ เราไม่ต้องการอย่างนั้น เราต้องการแค่ให้มันมีสัดส่วนนะฮะให้พอใส่กางเกงสวยนะฮะใส่เสื้อผ้าแล้วสวย ดังนั้นเนี่ย คอนเซปต์สำคัญคือไม่ใช่ความใหญ่นะฮะแต่คอนเซปต์สำคัญคือสัดส่วนที่พอเหมาะนะจริงๆแล้วสัดส่วนที่พอเหมาะพอเหมาะนะเขามีวิธีการวัดนะครับเขาจะวัดบริเวณที่คอดที่สุดคือบริเวณเอวนะครับแล้วก็วัดเทียบกับบริเวณที่ผายที่สุดนั่นคือบริเวณสะโพกนะสัดส่วนที่พอเหมาะเนี่ยจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดนะฮะพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราวัดวัดรอบรอบเอวได้เจ็ดเซนเนี่ยเราควรจะวัดรอบสะโพกได้สิบนะฮะเพราะมันเป็นสัดส่วนเจ็ดต่อสิบนะฮะหรือพูดง่ายๆก็คือต้องมีเอวที่คอดและสะโพกที่ผายในสัดส่วนที่เจ็ดต่อสิบนะอันนี้คือสัดส่วนที่พอเหมาะ ดังนั้นเนี่ย โดยมากนะฮะคนไข้ที่ทำแล้วได้ผลดีคือเราไม่ต้องเสริมก้นหรือสะโพกใหญ่มากนะฮะแต่เราใช้การดูดไขมันบริเวณเอวช่วยด้วยให้สัดส่วนมันลดลง แล้วก้นกับสะโพกเนี่ยเสริมแค่พอประมาณแค่พอพอดี อันนี้จะเป็นวิธีที่สุดท้ายนะได้รับผลลัพธ์ค่อนข้างดี แล้วมันไม่ใหญ่เกินไปมันไม่ดูไม่ได้ดู fake นะฮะไม่ได้ดูว่าจริงๆใหญ่เกินไปมีปัญหาเหมือนกันนะครับระยะยาวก็มีปัญหาคล้ายๆการเสริมหน้าอกใหญ่เกินไปก็มีปัญหา อันนี้เหมือนกันดังนั้นหมอแนะนำว่าควรทำให้มันได้สัดส่วนพอละแต่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ครับก็คงจะตอบคำถามสำหรับคนที่ถามมานะครับว่า ซิลิโคนเสริมก้นมีกี่แบบก็คือสรุปว่าเราเลือกแค่ว่าเราเลือกแค่ว่าทรงกลมหรือทรงรีหรือว่าจะมาให้หมอช่วยเลือกก็ได้นะครับว่าโครงสร้างเป็นแบบไหนนะฮะแล้วนั้นก็เป็นการเลือก volume นะครับซึ่งก็ต้องดูว่ามันขนาดจะเอาเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับก็จะมีอยู่แค่สองอย่างแต่ว่าแนะนำว่าต้องถามต้องถามแพทย์หรือถามโรงพยาบาลที่ทำนะครับว่าเป็นซิลิโคนสำหรับเสริมก้นโดยเฉพาะหรือไม่นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับจะมีบางคนนะฮะเอาซิลิโคนที่เสริมหน้าอกมาเสริมก้นแทนนะฮะตอนช่วงแรกก็จะดูสวยนะครับแต่ปัญหาคือว่ามันแตกนะฮะมันแตกเพราะว่า ตัวก้นเราต้องรองรับน้ำหนักเยอะนะฮะบางคนไปเล่นกีฬาแล้วก็ทับปุ๊บแตกนะฮะดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถทดแทนกันได้นะฮะไม่สามารถแม้จะทรงคล้ายกันแต่ไม่สามารถเอาซิลิโคนเสริมหน้าอกมาเสริมก้นได้เพราะว่าความการผลิตมาต่างกันนะฮะสำหรับซิลิโคนเสริมก้นเนี่ยตัว shell หรือว่าตัวถุงมันจะต้องหนากว่าหลายเท่าตัวแล้วก็รองรับแรงน้ำหนักได้มากกว่าซิลิโคนเสริมหน้าอกเป็นสิบเท่าเลยดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วนะฮะตัวค่าใช้จ่ายของการผลิตตัวซิลิโคนก้นเนี่ยจะแพงกว่าซิลิโคนของหน้าอกมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าต้องการเสริมนะฮะต้องถามให้แน่ใจเลยนะครับต้องถามต้องขอเอากล่องมาดูเลยนะว่ามันเป็นซิลิโคนสำหรับเสริมก้นโดยเฉพาะเลยถึงจะปลอดภัยนะฮะ ครับคำถามต่อมานะครับ ถามว่าหากต้องการเสริมสะโพกเสริมก้นเราต้องเลือกอะไรบ้างเพื่อความปลอดภัยอ๋อก็นี้ก็สำคัญเลยนะครับ จริงๆคำถามดีมากเลยนะครับเพราะว่าความปลอดภัยนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำศัลยกรรมเลยโดยเฉพาะการทำเสริมก้นเสริมสะโพกนะฮะอย่างที่หมอบอกมันมีโอกาสเกิด complication หรือผลแทรกซ้อนมากดังนั้นทำอย่างไรให้ปลอดภัยนะอันแรกก็คือเราต้องพยายามทำน้อยๆนะฮะคือยิ่งทำเยอะยิ่งมีโอกาสผลแทรกซ้อนเยอะนะฮะอย่างเช่นบางคนต้องการใหญ่มากๆนะฮะเสริมที ห้าร้อย หกร้อย ซีซีทั้งๆที่โครงสร้างเราไม่ถึงนะฮะหรือว่าฉีดไขมันดูดมาเสริมปริมาณมากยิ่งมากเกินไปยิ่งมีโอกาสไม่ปลอดภัยยิ่งมีโอกาสมี complication สูงดังนั้นอย่างแรกควรจะทำให้น้อยนะฮะทำให้น้อยทำให้พอดีให้ได้สัดส่วนดีกว่านะอันที่สองต้องเลือกนะต้องเลือกแพทย์นะฮะแพทย์ที่จะทำด้านเสริมก้นเสริมสะโพกโดยเฉพาะเนี่ย ต้องเป็นแพทย์ที่จบเฉพาะทางนะฮะด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับแล้วก็จะต้องเป็นแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีความรู้ความสามารถประสบการณ์ด้านนี้มา มากพอสมควรเลยนะครับจะไม่ใช่เป็นหัตถการที่หัตถการเล็กๆเหมือนทำตาทำจมูกจะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเสริมก้นเสริมสะโพกอันนี้เขาถึงเป็นถือว่าเป็น major surgery คือการผ่าตัดใหญ่ดังนั้นเราต้องเลือกแพทย์เลือกโรงพยาบาลที่ดีด้วยนะฮะที่สำคัญคือหลังผ่าตัดเราต้องนอนพักนะฮะจะไม่สามารถทำแล้วกลับบ้านได้เลยดังนั้นเนี่ยควรจะนอนพักที่โรงพยาบาล หนึ่งถึงสอง วันก็ควรจะต้องเป็นสถานพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลหรือคลินิกที่มีเตียงที่รองรับที่สามารถจะนอนพักได้ด้วยอันนี้ก็เป็นวิธีเลือกนะฮะก็ควรจะปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะฮะเลือกแพทย์เลือกโรงพยาบาลเลือกวัสดุอุปกรณ์อย่างที่หมอบอกนะฮะควรขอเขาดูก่อนเลยว่าเป็นซิลิโคนสำหรับเสริมก้นโดยเฉพาะหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็สำคัญในสามส่วนนี้เพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้น้อยนะทำให้น้อยทำให้พอดีมันถึงจะปลอดภัยได้นะฮะ ครับคำถามต่อไปเลยนะครับ ที่ถามหมอมานะครับก็คือว่าหลังเสริมสะโพกเสริมก้นต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าการดูแลหลังการเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยค่อนข้างจะ มีความลำบากหรือซับซ้อนกว่าการทำศัลยกรรมอย่างอื่นพอสมควรเลยนะครับจริงๆแล้วมันมีอยู่เมนหลักสองเรื่องนะครับสำหรับการเสริมก้นเสริมสะโพกโดยเฉพาะการเสริมด้วยถุงซิลิโคนหรือเสริมไขมันนะฮะเมนหลักสองเรื่องอันแรกก็คือในช่วงสัปดาห์แรกนะฮะเราห้ามนั่งทับโดยตรงนะครับเพราะว่าแรงแรงกดของการนั่งทับเนี่ยมันจะทำให้แผลสามารถแยกได้นะครับหรือบางคนซิลิโคนก็สามารถจะเคลื่อนที่ได้จากการที่เรานั่งทับดังนั้นเนี่ยช่วงสัปดาห์แรกอันนี้สำคัญนะฮะก็คือว่าเราสามารถยืนสามารถเดินได้นะครับแต่ว่าเวลานอนต้องนอนคว่ำก่อนนะฮะนอนคว่ำหรือนอนตะแคงแต่ห้ามนอนทับโดยตรงแล้วก็ห้ามนั่งทับนะฮะเวลานั่งทับเนี่ยมันจะมีผลต่อแรงกดมากเลยเพื่อที่จะรักษาไม่ให้แผลมันเกิดการฉีกขาดนะฮะไม่ให้ซิลิโคนมันเคลื่อนตำแหน่งอันนี้คือปัจจัยแรกก็คือการห้ามนั่งทับในช่วงสัปดาห์แรกนะฮะปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของการติดเชื้อนะ ก่อนหน้านี้นะฮะที่เขาทำเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยแม้จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยแต่พบว่าอัตราการติดเชื้อค่อนข้างสูงนะฮะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งสูงกว่าการเสริมหน้าอกมากเลยดังนั้นเขาจึงมาวิเคราะห์กันทำไมถึงมันมีการติดเชื้อสูงก็พบว่าเป็นเพราะว่าแผลผ่าตัดนะฮะมันจะอยู่ใกล้กับตัวรูก้นนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดคนไข้ดูแลไม่ดีเนี่ยจึงมีโอกาสติดเชื้อสูงดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอันนึงก็คือว่าเพื่อป้องกันการติดเชื้ออย่างแรกก็คือในช่วงสัปดาห์แรกนะฮะเราห้ามฉีดน้ำล้างก้นนะฮะถ้าเกิดจะเข้าห้องน้ำก็คือต้องใช้กระดับชำระก่อนนะฮะแล้วก็พยายามเช็ดให้ไปด้านหน้าไม่ให้มันเข้ามาโดนตัวแผลนะอันที่สองก็คือต้องพยายามทำแผลเปลี่ยนแผลบ่อยๆนะฮะสุดท้ายอันที่สามคือต้องมี step การให้ยาฆ่าเชื้อนะฮะตั้งแต่ก่อนผ่าตัดนะฮะเพื่อป้องกันในขณะผ่าตัดก็ต้องมีการให้ยาฆ่าเชื้อทางเส้นเลือดนะฮะระหว่างนอนพักหลังผ่าตัดก็ต้องมีการให้ยาฆ่าเชื้อเช่นกันดังนั้นนี่สำคัญมากคือเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อนะฮะสำหรับประสบการณ์หมอนะครับที่ทำที่โรงพยาบาลมดนะฮะหลังจากที่เราใช้ step อย่างนี้คือเราแนะนำคนไข้เลยว่าคุณต้องระวังเรื่องการติดเชื้อนะฮะการขับถ่ายคุณต้องห้ามใช้น้ำน้ำฉีดนะฮะคุณแล้วเรามีพยาบาลทำแผลให้ที่สำคัญคือการให้ยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องและการที่เรา educate คนไข้ให้เข้าใจเนี่ยพบว่าการติดเชื้อนะจากปกติเนี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ พบว่าณปัจจุบันฮะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในช่วงหกเดือนหลังเนี่ยแทบจะไม่เจอคนไข้ที่ติดเชื้อเลยดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือเราต้อง ระวังแล้วก็ดูแลเรื่องการติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามหมอว่าดูแลตัวเองอย่างไรก็เน้นอยู่สองข้อซึ่งแตกต่างกับการศัลยกรรมอย่างอื่นนะครับก็คือต้องระวังเรื่องของการนั่งทับในช่วงสัปดาห์แรกนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือดูแลแผลผ่าตัดไม่ให้ติดเชื้ออันนี้เป็นสิ่งสำคัญสองอย่างนะครับ คำถามต่อมาเลยนะครับที่ถามหมอเข้ามานะครับถามว่าการเสริมสะโพกเสริมก้นต้องนวดหลังเสริมแล้วหรือไม่นะครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าคนที่เชื่อไหมครับว่าจากสถิตินะครับของที่โรงพยาบาลบางมดนะครับที่มีคนมาทำเสริมก้นเสริมสะโพกเป็นพันคนนะฮะจากสถิติพบว่าเกินครึ่งหนึ่งนะฮะจะเป็นคนไข้ที่เคยเสริมหน้าอกมาแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยจริงๆไม่ค่อยจะมีคนไข้ที่ยังไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรเลยแล้วมาครั้งแรกมาขอเสริมก้นเสริมสะโพกมักจะไม่มีนะฮะโดยมากจะเป็นคนไข้ที่เคยทำศัลยกรรมอย่างอื่นมาแล้วโดยเฉพาะการเสริมซิลิโคนที่หน้าอกมาแล้วเนี่ยพบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอย่างนั้นนะฮะดังนั้นเนี่ยคนไข้ส่วนมากจะเข้าใจครับว่าเสริมก้นด้วยซิลิโคนเป็นยังไงเพราะเขาจะเทียบกับการเสริมหน้าอกนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือ ซิลิโคนเสริมก้นไม่จำเป็นต้องนวดนะฮะไม่จำเป็นต้องนวดเพราะว่าเนื้อของบริเวณก้นเนื้อของบริเวณสะโพกเนี่ยมันค่อนข้างหนาดังนั้นมันเป็นมีทั้งกล้ามเนื้อมีทั้งตัว ผิวหนังที่หนาเนี่ยป้องกันการที่มันจะแข็งอยู่แล้วนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือที่ก้นที่สะโพกเนี่ย เรามีการนั่งนะเรามีการนั่งเรามีการเดินมีการขยับตลอดเวลาดังนั้นการที่เราขยับตัวตลอดเวลาเนี่ยมันเทียบเท่ากับการนวดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเสริมด้วยถุงซิลิโคนที่เฉพาะสำหรับการเสริมก้นเสริมสะโพกนะหมอก็ไม่ได้แนะนำให้นวดอะไรโดยเฉพาะนะฮะก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยฮะเรานั่งเราเดินอะไรมันก็เหมือนเป็นการขยับเป็นการนวดอยู่แล้วแล้วก็โอกาสที่มันจะเกิดการแข็งแบบหน้าอกนี้น้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในจุดนี้นะครับ ครับก็จากที่ถามมาเนี่ยที่ทางทีมงานรวบรวมมาก็เป็นคำถามที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็หวังว่าคนที่รับฟังวันนี้ก็จะได้รับความรู้ที่ถูกต้องตามหลักการแพทย์นะฮะโดยเฉพาะคนไข้ที่อยากจะเสริมก้นเสริมสะโพกนะหมอก็อยากให้ลองศึกษาโดยละเอียดนะครับว่าเราจะทำอย่างไรและที่สำคัญก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่คนไข้สนใจแล้วก็มาตอบกันแต่จริงๆแล้วเราก็ควรจะมาปรึกษาแพทย์มาตรวจวิเคราะห์ อีกทีหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเราเหมาะสมกับวิธีไหนแล้วก็ความสำคัญที่สุดก็คือเราต้องทำให้ปลอดภัยนะอย่างที่หมอให้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็เพื่ออยากจะให้คนไข้ทุกคนไม่ว่าจะทำศัลยกรรมที่ไหนนะครับถึงจะทำที่โรงพยาบาลทำที่คลินิกที่ไหนก็ตามนะอย่างแรกคือเลือกแพทย์ที่จบเฉพาะทางนะฮะที่มีความสามารถที่มีความเชี่ยวชาญมากนะฮะเลือกโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่ได้มาตรฐานนะฮะสุดท้ายวัสดุอุปกรณ์อย่างที่หมอบอกนะฮะต้องขอดูเขาด้วยว่ามันใช่มาตรฐานไหมนะฮะมันเป็นซิลิโคนสำหรับเสริมก้นเสริมสะโพกโดยเฉพาะไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกฝากทุกคนไว้นะครับให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญเลยแล้วเราจะทำศัลยกรรมได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับคำถามต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กว่าถามหมอไว้นะครับเพื่อทีมงานจะได้รวบรวมได้ง่ายแล้วก็เราจะมาตอบคำถามอย่างนี้ทุกสัปดาห์นะครับโดยไม่ต้องกังวลนะครับเราหมอแล้วก็ทีมงานจะไม่ได้ขึ้นชื่อว่าใครเป็นคนถามนะครับแต่ว่าเราจะพยายามเอาคำถามนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็มาตอบคำถามเพื่อให้ทุกคนได้รับประโยชน์กลับไปนะครับครับสวัสดีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ